Hello everyone. How are you today? All right. I'm great. Thank you. Welcome to our English class with teacher Sunisa again. Our topic today is let's learn more about things to eat. Okay? Today we are going to continue our topic about things to eat. So, let's start to our lesson. So can you remember vocabulary about a peach, a pear, hot chocolate, pancake something like that? จำคำศัพท์ได้ไหมคะที่ teacher สอนไปครั้งที่แล้วในคลิปวิดีโอที่แล้วเกี่ยวกับ look peach, look pear, chocolate ใช่ไหมคะ Okay, In this video teacher want student not teach the boy or look at the person and thing to eat okay ทีชเชออยากให้เรามองไปที่คนนะคะในรูปภาพในแต่ละสไลด์จะมีคนอยู่แล้วก็มีของกินอยู่ทีเชอร์อยากให้นักเรียนดูว่าเขาทำหน้าบึง้งหน้าดีใจหน้าบึ้งแปลว่าต้องการหรือไม่ต้องการคะไม่ต้องการใช่ไหมคะถ้าหน้าดีใจแปลว่าต้องการมาดูพร้อมกันเลยโอเคอันนี้ทีเชอร์ถามเรานะคะว่า Does he want a peach? เขาต้องการลูกพีชหรือเปล่าตอบอะไรเอ่ยดูหน้าเขานะคะดูหน้าแล้วตอบ A. Yes, he does. B. No, he doesn't. ตอบอะไรดีคะตอบ B ใช่ไหมคะ No, he doesn't. Okay. Next. Uh, look at the girl. She want an omelette, right? Because she's mine, okay. คำถาม that she wants an omelette. เธอต้องการไข่เจียวใช่หรือไม่? A. Yes, she does. B. No, she doesn't. ตอบอะไรดีคะ?ตอบ A เพราะว่าเธอยิ้มและเธอก็อยากกินไข่เจียวใช่ไหมคะแสดงว่าเธอต้องการ next d o e s s h e w a n t tea เธอต้องการชาใช่หรือไม่ a yes she does b no she doesn't ตอบอะไรดีคะข้อนี้ตอบ b very good next Does he want hot chocolate? เขาต้องการเขาผู้ชายคนนี้ต้องการช็อกโกแลตร้อนใช่หรือไม่ A. No, he doesn't. B. Yes, he does. ตอบอะไรดีคะเขาต้องการไหมคะเขาทำหน้าตาอ้อนวอนแล้วก็เหมือนยิ้มดีใจว่าจะได้กินฮอตช็อกโกแลตแสดงว่าเขาต้องการถูกไหมคะดังนั้นถ้าเขาต้องการเราต้องตอบ B. Yes, he does. Next. Uh, look at the the angry girl คนที่ทำหน้าตาเหมือนกำลัง,งโมโหอยู่อ่ะ uh, ที่เช่อถามว่า does she wants cereal that she wants cereal เธอต้องการซีเรียลใช่หรือไม่ A. Yes, she does. ทำหน้าแบบนี้แสดงว่าต้องการไหมคะต่อไป B No she doesn't เขาทำหน้าต้องการหรือไม่ต้องการคะทำหน้าเหมือนไม่ต้องการใช่ไหมคะดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ B Next we will learn vocabulary in this lesson about things to eat Okay let's start to our vocabulary The first one teacher want the student listen to teacher carefully and repeat after me are you ready yes okay teacher hope the student are ready to learn for this the speed of covid-19 okay let's start to our lesson vocabulary number one listen for the first time you have you have to listen to me and then you repeat after me okay รอบแรกให้เราฟังที่เชอร์นะคะแล้วรอบสองเราก็พูดตามที่เชอร์โอเคไหมโอเค number one grapes ออกเสียงตามค่ะ grapes grapes องนนะคะ ที่เติม s ข้อนี้เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าอง,งุ่นมีหลายเม็ดหลายลูกใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องอย่าลืม s ลงท้ายเด็ด,ด,ดขาดถ้าเราลืม s ชาวต่างชาติจะไม่เข้าใจเด็ดขาดนะคะว่าเรามีอง,งุ่นกี่ลูกโอเคไหมอย่าลืม s นะคะ grapes ต้องใส่ s ด้วยต่อไป number 2 pancakes pancakes มีหลายชิ้นใช่ไหมคะต้องเติม s นะคะพูดตามค่ะ pancakes ต่อมา peaches p e a c h มีหลายลูกเหมือนกัน peaches มีหลายลูกต้องเติม s เป็น peaches พูดตามค่ะ peaches hamburgers how many hamburgers three hamburgers right so you have to put the letter s after the word hamburger okay repeat after me hamburgers very good stew, stew เนื้อตุน cheese, cheese ก็คือชีสนั่นเอง pasta, pasta steak, steak next for your understanding teacher has an exercise for t h e student to practice together okay let's practice มาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะจาก vocabulary ที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะคะจะเป็นคำตอบของเราในบทนี้ใครสามารถจำได้ก็จะสามารถตอบในบทนี้ได้นะคะ Teacher want the student to focus on the person or people who are holding something or uh, for example in this picture there is some boy right he is eating Eating something โอเคให้เราดูที่รูปนี้นะคะว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังที่จะกินอะไรบางอย่างอยู่ถูกไหมคะโอเคในมือของเขามีอะไรนั่นแหละคือคำตอบของเรามาดูคำถามกันก่อน,อนคำถามเขาบอกว่า what does he like เขาชอบกินอะไร like แปลว่าชอบนะคะ what does he like เขาชอบกินอะไรคำตอบจะเป็นอย่างไรมาดู he likes บราบรา,บราเขาชอบจุดๆ,ๆ เราจะตอบว่าอะไรดีคะในมือของเขาคืออะไรคะ Hamburger right ก็คือ h a m เ u r g e r เอง can you spell the word hamburger very good spell this word together h a m b u r g e r o okay. k How many hamburgers มีแฮมเบอร์เกอร์กี่ชิ้นคะในรูปภาพนี้มีชิ้นเดียวใช่ไหมคะถ้ามีชิ้นเดียวเติม s หรือไม่เติม s คะไม่เติม s เรเตต่อมา What does she like ในรูปนี้นะคะ Look at the picture the girl she is eating something มันคืออะไรคะเราเรียนไปแล้วเมื่อกี้ เป็นเส้นๆเ,เป็นใส่เหมือนนมไม่ใช่สปาเกตตีแต่มันคืออีกอย่างหนึง่งมันคืออะไร What does she like เขาเธอชอบกินอะไรคำตอบเราคือ She likes เธอชอบกินจุๆๆอะไรคะ Pasta v e r y g o o d Spell the word pasta P A S T A. E. Pasta. next. Uh, look at the boy he is eating something. ผู้ชายคนนี้กำลังกินอะไรบางอย่างเขากำลังถืออุปกรณ์ในมือของเขามีมีดแล้วก็มีซ่อมแล้วก็ตรงหน้าของเขาก็มีชิ้นเนื้ออะไรบางอย่างอยู่ใช่ไหมคะคำถามในข้อนี้คือ what does he like what does he like เขาชอบกินอะไร He likes บราบราบราเขาชอบจุดจุดสอนไปแล้วเมื่อกี้เขาชอบกินอะไรคะ Steak very good how to spell the word steak s t e a k steak เขาชอบกินสเต็กนั่นเอง very good next uh, look at the mouse หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะเจอรี่ใช่ไหมคะทอมแอนด์เจอรี่ใครเคยดูบ้างการ์ตูนเรื่องนี้โอเคเจอรี okay. ่ชอบกินชีสใช่ไหมคะดังนั้นข้อนี้เขาก็เลยถามว่า what does it like ถ้าเป็นสัตว์เราจะใช้ it กับมันนะคะ what does it like มันชอบกินอะไร it likes บรบรามันชอบกินจุดๆุดจุดคำตอบเราก็คือชี e นั่นเอง spell the word cheese C H E E S E cheese very good next look at the boy he is cooking something is mean he like to eat this menu right ผู้ชายคนนี้กำลังทำอาหารอยู่ซึ่งเขาก็ยิ้มแย้มเหมือนเขาแบบชอบอาหารสิ่งนี้มากเลย มันคืออะไรคะที่เป็นเนื้อตุนหมูตุนภาษาอังกฤษคืออะไรนะสอนไปแล้วเมื่อกี้โอเคคำถามก็คือ what does he like เขาชอบอะไรหรือเขาชอบกินอะไรคำตอบคือ he likes บราบราบราข้อนี้ตอบอะไรดีเอ,อ่ย he likes เนื้อตุนภาษาอังกฤษคืออะไรคะ stew how to spell the word stew is T E w stew ก็คือเขาชอบเนื้อตุนหรือหมูตุนนั่นเองโอเค next the man he is eating some fruit กำลังกินผลไม้บางอย่างอยู่เขากำลังถืออะไรในมือของเขาสังเกตดูนะคะคำถามคือ what does he like เขาชอบอะไรคำตอบ he likes บราบราบราเขาชอบอะไรคะข้อนี้อะไรในมือเขาคะสีม่วง,งเป็นผลไม้ภาษาอังกฤษคือ grapes แล้ว how many grapes มีหลายลูกมากเลยดังนั้นข้อนี้เติม erm s หรือไม่เต erm ิม s คะเติม erm s spell the word grapes g, g r a e P. E. S. grapes okay v e r e good แบบฝึกหัดของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะที่เชื่อหวังว่านักเรียนจะเข้าใจในเนื้อหาเพิ่มมากขึ้นถ้าถาม d a s ให้เราตอบ d a s ถ้าถาม he ตอบ he ถาม she ตอบ she ถาม it ตอบ it ใช่ไหมคะเคยสอนไปแล้วหวังว่านักเรียนจะสามารถจำได้นะคะ If you don't understand this lesson, teacher want you to watch this video again and again. If you teacher you to watch this video again and again. if you have any question, you can write down the, the question and ask me after we are meet us together. แล้วก็ให้เราหรือว่าใครมีคำถามก็สามารถจดคำถามหรือจำคำถามของตัวเองไว้แล้วก็ค่อยมาถามตอนที่เราเจอกันได้นะคะ Thank you for watching and teacher hope you will be happy in this video Okay thank you for your attention see you next time goodbye